สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox map บันได obby
ยาก
ยากหรือเปล่า
ไม่รู้
น่าจะใช่
เล่นกับใครคะ
แต่ผมถ่ายได้แต่ผมถ่าย
เล่นกับแบทแมนและพี่มาวินช่อง
น้องมาวิน
น้องมาวินครอบครัวตัววอกับแบทแมนเจ้าชายรัตติกาล
โอเค
สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบบันได obby ยากครับจะจะมาเล่นกับพี่เกมกับพี่มาบินจะมาเล่น map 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 บันไดเอ้ยพูดไปแล้วจะมาพี่เออพี่ออแกนกับพี่มาวินมาจากช่องโอเคโอเคจะได้กับ
ทำไมมันเละจังอะเอ้ย
<laughs> ครอบครัวตัว
หนูผ่านได้แล้วเอ้ยไอ้หนูหล่นอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมี เอฟ ซี เข้ามา อีกแล้ว
FC FC ออกพี่ออแกนน้องออแกนเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ FC น้องออแกน
โอ้ no หนูหล่นอีกแล้ว
ถ่ายไม่ทันเขาสักที
มีคนผ่านมีคนผ่านมีคนผ่านแล้ว
แกน แกนถ้าเจอถ้าเจอถ้าเจอ
โอ้
FC ออแกนนะถ่ายไปด้วยนะ
โอ้
หนูอาศัยบันไดคนอื่นเพราะไม่อยากให้บันไดตัวเองหล่น
แบทแมนร้องเพลงอะไรอ่ะ ไม่บอกเมื่อกี้ผมผมพูดมั่วเอง้อะ
โอ หล่นอีกแล้ว
เออเมื่อกี้มันมีมีคนหล่นไว้ เห็นกับตาเลยเอ๊ะกี้แก้ไขไม่รู้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเจอแต่เรื่องตลกผ่านมาเมื่อกี้เอ้า
อ้าวแล้วบันได อ๋อ ได้แหละบันได
เอาเกมโกงอ่ะเอาเยอะคือหนูโกง
แล้วเขาให้ทำอะไรอะ map เนี้ยลูก
ก็คือให้ทำบันไดไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเหรอ อ๋อ
แล้วแบบนี้ก็มีคำพูดคำหนึ่งออกมาที่ที่มันมันดีที่สุดแล้วก็คือคำว่ายากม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 ากครับ
แล้วโอ๊ยแล้วจะหล่นจะหล่นนะโอ๊ยโอ๊ยจะหล่น
อุ้ยต้องไปฝั่งนี้ ไม่หล่นหรอก
อ๋อไม่หล่นใช่ไหม
เอ๊
ตอนนี้อยู่กับพี่มาวิน
แล้วไหนอะน้องแบทแมนอยู่ไหนอะ
ต้องมาฝั่งนี้หรอ มันอีกฝั่งไม่ใช่หรอ
ผมไปตั้งไกลแล้วผมนำไปไกลแล้วผมนำไปไกลอันนี้ผมเจอพี่ออแกน
เนี่ยไงเนี่ยไงใส่
ว้าว ที่โคตรจะนำไปไกลอ่ะนำนำ
เนี่ยไง
นำไปไกลมากๆเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมไปข้างบนแล้วมันมันไปไม่ได้
อุ้ยเอฟ
อ๋อ
ซีหนูเอฟ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
ซีหนูเขาต่อบันไดให้หนู
อ๋ออ๋อ
โอ้น่า
ด้วย
เอ้ยพี่
รักจังเลย แกนถ่ายรูปคู่พี่กับพี่เขาหน่อยนี่ตรงนี้ตรงนี้
พี่นำแล้ว
ถ่ายไม่ได้หนูหันหน้า
พี่นำแล้วตอนนี้
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวล็อก
จอไม่ได้
พี่นำแล้วผมเจอพี่มาวินแล้วผมเจอพี่มาวินแล้วผมเจอพี่มาวิน
แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขามาเล่นกับออร์แกนด้วย
ร่วง
แมปแมปเนี้ยมัน
อ้าวร่วงเหมือนกันแบบ
เหมือนเหมือนว่ามันจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งป่ะ หรือว่าวางบันได
มันลื่นเนี่ยพี่มาวินผมเจอพี่มาวินแล้วพี่มาวิน
นี่นี่แกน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 ล็อกตรงนี้นะเดี๋ยวเราเราเราไปตัด
พี่มาวินมาดีครับอ้าวตกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสร้างบันไดเองครับ
อุ้ยแบทแมนอย่าอย่าดันเดี๋ยวพี่ดันเอง
ยังไงต่อนะ <laughs> พี่เขาตกแล้ว Fc ออร์แกนเขาตกแล้วนะ อ้าว
เอาขึ้นไม่ได้เอ้ยไอ้หล่นแล
เออคือว้ายตกแกนก็ตก
้
แกนก็รอดเหมือนกัน
ว
ผมก็หล่นเหมือนกันครับ
ยากเหมือนกันนะ เขาบอกว่ายากก็คงยากจริงๆแหละ
ผมให้คะแนนแบบนี้ไปศูนย์เต็มสิบครับ
ความง่ายฉันนะ
<laughs> รับบันไดกลับ
ความง่ายผมให้ไปประมาณ ประมาณศูนย์เต็มสิบส่วนความยากผมความความยากผมให้
มา
infinity เลย
โอ้
เอาบันไดผมไป
หล่นเลยบันได อยู่กันเป็นกลุ่มเลยอะ
ไม่ได้เฉย
เอ้ย พี่มาวินไปได้ไงอะ
เออ นั่นดิโคตรเท่อะ
โก เขาโกเขาโกเกมเขาเล่นโปเขาเล่นโป
พี่มาวินเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วเขาออกแนวผู้นำอยู่แล้ว
ไม่ได้เล่นโปรครับแบทแมนไม่เล่นโปรครับ เฮ้ยฝั่งนี้เหมือนมันไปไม่ได้อ่ะ อ๋อไปได้ไปได้ไปได้
โอ้ยติดติดโอ้ my god
อ้าวแบทแมนอยู่ไหนแล้วลูกแบทแมนน่ะ
อยู่ข้างหน้าพี่มาวินนะ
อ่า
โอ้ ทำไมผมไม่มีบันไดอ่ะ
บันไดแบทแมนหล่นหรือเปล่า
งั้นผมไปปีนบันไดคนอื่นก็ได้ อ้าว บันไดหายอ่ะ
บันไดแบทแมนหล่นไง
ตอนนี้บันไดก็หาย
อ้าวแล้วผมเดินขึ้นไม่ได้พี่มาวินมาช่วยผมข้างล่างก่อนได้ไหมอ่ะ
แล้วบันไดออร์แกนมีปะ
ได้ครับ
มี
ไปไปช่วยน้อง
อ๋อ
พี่มาวินรอผมด้วยได้ไหมครับพี่มาวินรอผมด้วยครับ
ก่อนน้องอยู่ไหนอะ เออน้อง
อ้าวคนนี้ครับ
น้องยังสาลูกรอน้องก่อน
รอมาไกลแล้วอ่ะ
แล้วก็เดินไปรับน้องก่อน
แบทแมนอยู่ไหน เนี่ยแบทแมนมาแล้วแบทแมนอาศัยบันไดเพื่อนไปก่อน
นี่ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว
แบทแมนมาแล้วลูกไม่ต้องไปรับนะ
ผมไม่มีบันได
ไปพร้อมๆกันสิลูก
ผมไม่มีบันไดบันไดผมหาย ผมไม่มีบันไดผมเรื่องใหญ่อะอ้าวไม่มีใคร ผมไม่มีบันไดบันไดผม
อ้าว
ตรงเนี้ยมันผ่านไม่ได้
หายโอ้โห
อ่ะ เนี่ย
ยากอะ
ไอไอตรงสไลด์สไลด์อะเพื่อนเขาผ่าน
ทำไงอะ
ใครมีบันไดบ้าง
กันได้ยังไงเน
ติดแล้ว
ี่ย
เอ้าแล้วเขาผ่านได้ไงอะ
แต่ลูก
ไอตรงสไลด์เนี่ย
เขากระโดดได้ปะกระโดดได้ไหมปึ้งกระโดดอย่างเงี้ย เขาทำไงเอ่ย
กระโดดไม่ได้แบบนี้กระโดดไม่ได้อะ
ใช่มันกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาทำไงอะแกนดูดิดูดูเป็นแนวทางดูเป็นแนวทาง
เฮ้ยผ่านได้ไง
ที่สองอ้าวไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
เขาทำไง คนนั้นน่ะดูดูดูที่ว่าเดินไปอ๋อแกนเขาเดิน
ช่วยน้องเลยดู
พี
ล้ออย่างเดีย่วไม่ต้องทำอะไรอ้าว
อ้าว
วินช่วยน้อง
บันไดออฟปี้ยาก
ล่วงไปแล้ว
เออ ไปใหม่อีกแล้ว
ล่วงอีกแล้ว ล่วงอีกแล้ว
โอ้ยากอะ
ยากจริง
พี่วินไปช่วยน้องหน่อย น้องแบทอยู่ไหนลูก
ยากแต่ใครจะไปเล่นได้
ออแกนล่วงไปแล้ว
ตอนตอนนี้หนูมากับ เอฟ ซี อีกแล้ว
มากับเอฟ ซี
นี่พี่ S O O
S S O O O
S O O ไม่ใช่
ห้าห้าสาม
S S O O O
ใช่ปะ
เอ้าเดินล้อได้เหรอ
มันเดินเลาะได้แต่หนูไม่ผ่านสักที
แต่ผมว่าไม่มั่นใจนะ กลัวมันเผลอไปเดินอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันก็ลื่นตู้
Oh no หนูเผลอ
เดี๋ยวจะเชื่อผม
ทำเอฟ ซี หนู
หนูไม่ช่วยเอฟ
ไม่กล้าเลาะไป
ซี หนูหน่อยเหรอลูก ช่วยช่วย F เอฟ ซี หนูหน่อยสิ
แบทแมนขึ้นมายังลูก
อะไรนะ
หนูขึ้นมายัง
ผมอยู่กับพี่มาวินนะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวผมกินยา
หนูเอาเชือกผูกกับพี่มาวินไว้เลย
เอฟ ซี หนูเขาเหมือนไม่มีบันไดเลย
เออ หนูช่วยเขาหน่อยสิลูก ช่วย เอฟ ซี หนูด้วยสิลูก
ผมก็ไม่มีบันไดเหมือนกันบันไดผมตกหายแล้วผมไม่ได้บันได
อ่ะแล้ว เล่นเป็นคู่อ่ะมันคู่กับใคร
มันไม่ได้เป็นคู่มันเล่นได้สองคนเลยกี่
เออ
อุ้ยเจอเจอพี่แมววินกับแบทแมนแล้ว
คนก็ตาม
ไม่ได้เป็นคู่ มันตกไง ออร์แกนตกไงเมื่อกี้
แบทแมนขี่คอพี่มาวินไว้เลย
งานนี้ยาก
อันหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวร้อนแล้วเนี่ย
ไม่กล้าลงอ่ะ
เวลาหนูเดินไปทางนั้นมันเลือดตกตลอด
แกนแกนให้เขาลองลงก่อนดิ นั่นไง เรียบร้อย
ก็เขาลงไปหลายคนแล้วจะให้หนูรอ
อ๋อ
มันมีเทคนิคเดินขอบขอบมันจะ
อ่ะ
เขาบอกให้เดินขอบขอบอะไรสักอย่าง
ไม่ค่อยลื่นแต่บางรอบมันจะอาจจะ
เขาวางบันไดทิ้งไว้เลยเหรอเนี่ย
ไหลกันไปไปติดไม้แล้วก็กระเด็นตุ้มตามตาม
เออเหมือนเขาวางบันไดทิ้งไว้กันปะ บันไดนี้มีกี่อันนะแกน เราสามารถวางได้กี่อัน
วางได้อันเดียว
อ่ะ
ก็คือเริ่มเก็บบันไดแต่ถ้าบันไดเราหล่นปุ๊บก็คือเราจะไม่มีบันไดเลยต้องเกิดใหม่ถึงจะ
ขึ้นทางอื่นนะ
อ๋อ เราต้องเก็บประมาณเราต้องเก็บตลอดอะเหรอ
มี ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเราก็จะ
ผ่านไหมเนี่ย
dot non dot have บันไดนะคะ
อืม
อุ้ยภาษาอังกฤษด้วยอ่ะโคตรตึงเลย
ก็ตึง
ตึงตรงไหน
ตัวตึงใช่ไหม
เฮ้ยโปรนะเนี่ย อันเนี้ยโปรแน่เลย
<laughs> โบ
เฮ้ยไปได้เฉย
ยัง <laughs>
เฮ้ย งงตั้งนาน
อ้าวจริงอ้าวแล้วก็เอาปวดหัวก็ว่าอยู่ทำไม
โอ้โน่แล้วเขาไปกันหมดแล้ว
นั่นน่ะดิมีออร์แกนคนเดียว
อ้าว
นั่นไงแบทแมนเห็นแบทแมนแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมแบทแมน
ผมไม่มีบันไดเนี่ย
ไม่ใช
เกิดใหม่ใช่ไหม
่
นั่นน่ะ
อันนั้นอีกคนนึง
ไม่ใช่
อ้าว เห็นใส่สบงเหมือนกัน
อันนั้นเขาเป็นเสื้อสีส้มไม่ใช่สบง
<laughs> เหรอ เหมือนอะ
เป็นพระใช่พระ
ชุดชุดชุดพระ
พระ
บอกให้แบทเปลี่ยนชุดไม่ยอมเปลี่ยนนะที
เฮ้ย หนูไปได้แล้ว
ชุดพระ
หนูไปได้แล้วอุ้ย ไปได้เฉยเลย
นั่นแล้วผมก็ไปได้แล้ว
มีเอกลักษณ์สุด
แรง
เอ้าโอ้โห
อ้าวทุกคนเอ้ามันมีเป็นบันไดอ่ะยายใจดีคุณใจดีคุณใจดีคุณชื่อใจดีเอ้าทำไมมันวนมาด่านเดิม
ใช่ มันวนทำไมวน
เขาวงกตปะลูก
ฮะ แบบนี้ใครเลือกอะคะ
เออพี่เอาแกนเลือกรอแป๊บนึงครับผมกระตุกเอ้าไม่มีใครมาเปิดบันไดให้อะค่ะ
ชื่อคลิปว่าอะไรได้พูด
อุ้ยเหมือนเจอแบทแมนเลย
ใครก็ได้เปิดบันไดให้หน่อยครับ
ได้พูดตอนเปิดคลิปเปล่า เฮ้ย มีคนพิมพ์พิมพ์ไทยได้ด้วย F C ออแกน
อ่า Fc ออร์แกนมาเขาตามมาน่ะ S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 
Oh no
O O ห้าห้าสามอ่ะเขาตามมา F C อ่ะ
F C โอแกนไหนอะ
ผมด้วย
ได้ไงทางนี้เขาบอกทางนี้ไง เขาบอกทางนี้
โอ้โนหนูต้องไปเริ่มใหม่
ผมเหมือนกันผมต้องเริ่มใหม่เหมือนกันเลยครับ
แกน
กดเริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่ผมเริ่มใหม่เหมือนกันครับ
บันไดหนูหายหนูไม่สามารถไปได้
แต่บันไดผม
บันไดหนูติดอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
มาเหมือนเดิม
บันไดหนูติดอยู่อะตรงนั้นน่ะ สีเขียวๆน่ะหาย
อ่ะ
อุ้ยลวก
เอาบันไดผม ผมก็ล่วงเหมือนกันผมล่วงตั้งแต่สามชั่วโมงหรือว่าหนึ่งล้านปี
สร้างบันไดก็ยากโอ้
หนูอาศัยบันไดเพื่อนก่อน
ผมหัวร้อนกับเกมนี้มาก อย่าเพิ่งดันนะเพื่อนเดี๋ยวเราปีนแล้วก็กระโดดเอ้าแล้วมันดันไอ้เย้
เนี่ยไปได้แล้ว
ดูแล้ว
อืม
เมื่อกี้หนูเป็นคนบริจาคบันไดเพื่อให้เพื่อนเดินผ่านอ้าวเพื่อนกระโดด
ให้เขาเดินมาก่อน มันมีบันไดหลายอันจัง
ไม่รู้ ก็เขาเสกมาเป็นหลายคน
อืม
ไม่ค่อยได้เล่นกับน้องปายเลยเนาะเพิ่งเล่นกันครั้งเดียวจริง
แต่พี่มันยังไม่เคยเล่นกับพี่ปันเลย
อุ๊ยหนูใกล้จะถึงจุดที่หนูเอาบันไดค้างไว้แล้ว
ๆว่างไม่ตรงกันเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ให้เพื่อนหนูอาศัยบันไดเพื่อนไปก่อน
แล้วแม่เล่นกับพี่ปายยังลูก
เล่น เล่นกี่รอบนะกับพี่ปาย
สองรอบ
สองรอบ
ผมเล่นกับพี่ปายไปประมาณสองรอบ
เอา no หนูหล่นอีกแล้ว อุตส่าห์อาศัยบันไดเพื่อนมาแล้วนะเนี่ย
ว้า
เดี๋ยวปีใหม่ว่าจะพาพี่วินไปเล่นพี่ปายที่บ้านเนี่ย
แล้ว
เกิน
ก็พี่ปายกลับอุตรดิตถ์
อุ้ยเจอพี่มาวินส์ด้วย
บ้านเขาอยู่ไหน
อุตรดิตถ์ลูก
หุย
อยู่อำเภอท่าปลา
หุย
และและและตอนนี้พี่มาวินอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่อยุธยาครับ
อ๋อ
เราอยู่กรุงเทพมหานคร
ไม่ไกลไม่ไกลไปเที่ยวอยุธยาบ่อย
อ้าวตกเลยอ่ะ
ครับ
งั้นวันไหนไปเที่ยวอยุธยาไปแวะบ้านพี่มาวินหน่อยดีกว่า
ให้พี่มาวินเลี้ยงชาบูอ่ะ
ไม่ให้พี่มาวินเลี้ยงอันนี้ดีกว่าเลี้ยง เค เอฟ ซี ดีกว่า
ชอบจัดชอบจัด
อ๋อพี่มาวินจะเลี้ยงเหรอถามพี่มาวินก่อน
โอ้โห ตอนนี้ตังค์เติมเกมจะไม่มีอยู่แล้ว
<laughs>
อ่าเดี๋ยวป้าบาทเลี้ยงโอ้ยป้าบาทเอฟ
ป้าหวานเลี้ยง
ซี
เอฟ ซี แบท
ตอนผมสอบในห้องเรียนอ่ะมีคนนึงเขาพูดแล้วเขาทำให้ผมตลก
เอาอีกแล้ว
F F C แบทแมนอย่างเดียวเลยไม่ F C น้องมาวินเลย
ป้าหวานไม่เลี้ยงพี่มาวินนะเลี้ยงแบทแมนนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็ป้าหวานเป็น เอฟ ซี แบทแมนไง ป้าหวานไม่เป็น เอฟ ซี พี่มาวิน
ไปกินสาลี่สุพรรณก็ได้มั้งอ่าน้องโอแกน
สุพรรณสุพรรณบุรี น้องออร์แกน
เอา no เพื่อนทำบันไดหนูตกเลยเนี่ย
แต่วันพุธเราจะไปสุพรรณ
วันพุธผมไปสุพรรณครับ วันพุธผมไปสุพรรณครับ
ให้พี่ออร์แกนมาเลี้ยงแบทดีกว่า
เลี้ยง เค เอฟ ซี เอาเปล่า
เที่ยวแกไปสุพรรณไปวันพุธเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวมันไก่
ป่า บ้านเขาอยู่สุพรรณ
โอ้ เอาแกนบอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมันไก่โถลูก <laughs> อุตส่าห์มาทั้งที <laughs> เขามาไกลนะลูกนะ
แต่
เลี้ยงข้าวมันไก่
พรุ่งนี้เราแวะไปหาพี่ออร์แกนไม่ได้นะเราไปกับกับมาม่า
แต่ว่า
เลี้ยงข้าวมันไก่
บอกว่าเนี่ยมาเจอพี่บาวินแล้วเจอพี่บาวินแล้ว
ยังไม่ได้ไปกันเอง ย่าแป๊บเดียว
หนูไม่อยากเล่นแล
ไปหาย่าแป๊บเดียว
พี่บาวินมารับผมหน่อย
้ว
ใช่ไปหาย่าแล้วก็ไปหาพ่อพ่ออยู่ที่สุไม่เชิงสุพรรณอยู่ตรง
ครับ
ไหน
อยู่ตรงไหน
อุ้ย
จำไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับสุพรรณเขาทำเขาขายขายหนูอบโอ่ง
หนูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
หมูอบโอ่งคุ้นๆเนาะหมูอบโอ่ง
เอือ
หนู
หนูไม่รู้จัก
หนู
หนูอ๋อนึกได้ยินว่าหมูอบโอ่ง
ใช่ หนู
หนู
หนูไม่อยากเล่น
โอโอ
ออแกนไม่อยากเล่นแบบนี้แล้วอะ
แล้ว
<laughs> ปิดคลิปเลยไหมลูก
ผมก็ว่าอยู่
ปิดคลิปเถอะลูก
งั้นปิดคลิปเลย
โอเค
อืมอืม
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
งั้นสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย